เวลาเรากดปุ่มเลือก item ต่างๆ ที่อยู่ใน Gallery ของเราเนี่ยให้มันแสดงข้อมูลในฟอร์มตรงนี้นะผมเห็นไหมผมกดเลือก Dell เมื่อกี้มันก็แสดงเป็นแบรนด์ของ Dell เป็น ID นั้นๆนะผมเลือกเป็นสวิตช์ก็จะแสดงเป็นสวิตช์ก็คือ item โชว์ item นั้นๆนะผมเหมือนกับเราเลือก Gallery ไหน ID ไหนปุ๊บข้อมูลใน ID ของ Gallery นั้นๆเนี่ยก็จะมาแสดงในฟอร์มหน้านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TI-TEAM Channel นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆนะครับผมมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมมารู้ถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก EP ที่ 2 ของตัว Power App นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำฟีเจอร์นะผมว่าให้เรากดคลิกเข้าไปเนี่ยพอกดสมมติเรากด run เนาะเนี่ยถ้าเรากดเลือก select item อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ไปไหนใช่ไหมผมจะให้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยให้มันเด้งไปโชว์ในส่วนของ item นั้นๆ ก็คือ ID นั้นๆนะผมในหน้าต่อไปเนาะเนี่ยสมมติผมเลือกแล็ปท็อปอันเนี้ยกดคลิกปุ๊บหน้าต่อไปเนี่ยก็จะโชว์พวกข้อมูลของแล็ปท็อปตรงเนี้ยทั้งหมดเลยว่าใครใช้งานแบรนด์อะไรโมเดลอะไรนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะแต่มันจะโชว์ในรูปแบบฟอร์มนะโอเคก่อนอื่นเรามาสร้างหน้านะผมสร้างหน้าโชว์ item ที่เราselect จาก Gallery นี้เนาะโอเคแล้วก็ผมขอก๊อปอันนี้เลยกันนะผมก็ ก๊อปไปแล้วก็ duplicate screen แล้วกันเนาะ นะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อหน่อยเป็น item นะครับผม item selected แล้วกันนะไม่รู้จะตั้งยังไงเนาะเอาตั้งแบบนี้ไปก่อนนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม item selected เนาะแล้วก็ผมจะลบ Gallery นี้ออกนะครับผม ลบออกไปลบอันนี้ออกไปนะผมลบอันนี้ออกไป ลบอันนี้ออกไปแล้วก็ลบอันนี้ออกไป อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็น item แล้วกัน item ก่อนอื่นเราเอาฟอร์มขึ้นมาก่อนครับผม form นะ insert form ขึ้นมาก่อนนะผมนี่ฟอร์มแล้วก็เลือก edit นะผม ปึ๊บนะผม ก็ได้กรอบสี่เหลี่ยมเปล่าๆมาประมาณนี้เนาะผมก็ขยายมาประมาณนี้แล้วกันนะผม ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เอาประมาณนี้นะผมData ข้างในแล้วก็มาเลือกตรง property ตรงนี้ครับผม แล้วก็เลือกเป็น inventory IT นะผม ปึ๊บก็จะได้หน้าตาฟอร์มมานะครับผมทีนี้เห็นไหมฟอร์มมันไม่มีข้อมูลข้างในใช่ไหมเราจะเอาข้อมูลจากหน้าเนี้ยที่เรากดคลิกปุ๊บเนี่ยมาโชว์ในฟอร์มของ item ตรงนี้นะครับผม สมมติผมไม่เอา ในส่วนของ attachment ละกันนะผม remove ออกไปนะผมก่อนอื่นเราไปที่หน้ากลับไปหน้า list inventory ก่อนครับผมแล้วก็มากดเลือกตรงนี้นะผม เนี่ยมากดเลือกอันแรกครับผมแล้วก็ใส่โค้ดให้มันหน่อยกรณีที่On selected นะผมนี่ผม on select ตรงนี้เนาะก็เลือกตรงนี้แล้วก็กด on select ครับผม แล้วก็ใส่โค้ดให้มันเนาะก็ใส่ คือเราจะกดอันนี้ปุ๊บให้มันเด้งไปหน้า list item selected ตรงนี้ครับผมก็ใส่เป็น navigate นะ แล้วก็ใส่หน้าเป็น item นะผม Item นี่เป็น item selected เนาะแล้วก็วงเล็บปิดไปนะผม เราก็ลองกด run ดูครับผม สมมติเราเลือกอันนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปหน้าถัดไปเห็นไหม แต่ว่ามันยังไม่โชว์ข้อมูลนะเด้งไปหน้าถัดไปยังไม่โชว์ข้อมูลนะผม ทีนี้เราจะทำให้มันโชว์ข้อมูลนะผม ปุ๊บนะผม กดออกไปก่อนนะผม เรามาเลือกที่ฟอร์มตรงนี้ครับผม ฟอร์มที่เราสร้างเมื่อกี้แหละ เรามาเลือกที่ฟอร์มเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับผม เราก็มาเลือกตรงแท็บ Advanced ตรงนี้ครับผม Advanced ปุ๊บ หาคำว่า item นะครับผม item เราก็มาใส่ชื่อนะครับผม ใส่ชื่อ Gallery นะครับผม ซึ่งชื่อ Gallery เนี่ยก็เนี่ยมาดูจากตรงนี้นะผม มันจะบอกเลยว่า Gallery เราชื่ออะไรเนี่ย มันชื่อว่า Gallery Select Gallery 3 นะผม เราก็กลับไปหน้าเมื่อกี้ กดไป กดออกไปนะครับผม กลับไปหน้าเมื่อกี้ มาที่ฟอร์มนะผม ก็ใส่ Gallery 3 นะผม พิมพ์ Gallery เดี๋ยวมันน่าจะขึ้นนะ เนี่ย Gallery 3 dot selected นะครับผม ก็คือให้มันโชว์ข้อมูลที่เป็น item ของ Gallery 3 ที่เรากดเลือกมาเมื่อกี้นะครับผม ก็กดตรงนี้ไปมันขึ้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหม selected กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมก็จะโชว์ข้อมูลที่เราเลือกเมื่อกี้นะผมถามว่ามันตรงไหมนะผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันกด run นะผมกดกลับไป ลองเลือกสวิตช์ตรงนี้นะผมสวิตช์เป็นserial อะไรนะผมกดไปปุ๊บ ก็จะเป็นavailable switch Cisco ตรงนี้ผมก็จะเป็นข้อมูลที่เราเป็น item ของตัวนั้นเลย ID นั้นๆเลยนะผมนี่สวิตช์ตรงนี้นะผมกดกลับไปเลือก accessory ปุ๊บตรงนี้ก็กลายเป็น accessory มี owner เรียบร้อยนะผม ก็จะเป็น from มาแบบนี้นะผม in use ปุ๊บก็จะโชว์นะผมเนี่ยเวลาเราเพิ่ม item ขึ้นมาใหม่เนาะสมมติเพิ่ม item available size A เป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด item เป็น laptop host name ให้มันดูดีหน่อย N 0022 แบรนด์เป็นHP model HP 001 SN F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  G G G วันนี้แล้วกัน owner ยังไม่มีเนาะก็ add ไป สมมติเรากดคลิกอันนี้ปุ๊บอันเนี้ยก็จะไปโชว์แล้วอันใหม่ก็จะเป็นข้อมูลที่ เป็น item ของ ID นั้นๆนะผมที่เรากดเข้าไปเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวEP ถัดไปเนี่ยก็จะมาทำพวก เวลากดเข้ามาปุ๊บอยากแก้ไขข้อมูลมีปุ่มแก้ไขข้อมูล ต่อไปมีปุ่ม delete ข้อมูลอย่างเงี้ยสามารถ delete ข้อมูลได้สามารถ delete item ได้ สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะผมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ